คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาเรื่องราวของพี่สุนารีกันหน่อยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมคือล่าสุดเราไปเจอพี่สุมามีหลายเรื่องให้ได้พูดคุยกันก็คือถ้าเกิดใครตามเรื่องราวของพี่สุจะทราบว่าโอ้โหช่วงนี้เนี่ยแกผันตัวเป็นเกษตรกรเต็มตัวนะ
ค่ะทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
แล้วก็ เป็นคอนเทนต์น่ะจนแบบมีหลายคำถามว่าคุณพี่สุช่วงนี้เนี่ยทำคอนเทนต์สายแบบว่าเกษตรกรเต็มตัวเลยงานเป็นยังไงบ้างแต่ดูมีความสุขมากๆเลยนะฮะพูดคุยกันหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งเรื่อง ก็คือเป็นเรื่องของโพสต์ข้อความมันน้องอ้อน
อาเห็นว่าเดือดเลย
ก็คือเดือดเลยคุณผู้ชมผมอาจจะอ่านได้แค่บางคำนะฮะตามนี้เลยแล้วกัน คนเรานี่ก็แปลกนะ ตอนติดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่สนอะไร ขอแค่ให้ได้ไปอยู่กับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใหม่2 ปีจะกลับมาขอเอาของเสียใจนะ ฉันทิ้งไม่เหลือซากแล้วจ้า
มีความตัดพ้อนะโพสต์นี้
ใช่ หลายคนอยากทราบพี่สุเกิดอะไรขึ้นโพสต์นี้แบบว่าถึงใครหรือเปล่าขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะฮะทั้งหมดเป็นยังไงเดี๋ยวฟังพี่สุพูดครับ
ค่ะ
จ้ะ
แม่สุเป็นไงบ้างชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ชีวิตตอนนี้มีความสุขค่ะลูกก็ทำงานเต็มที่กับทุกบทบาทค่ะไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เป็นกรรมการก็เต็มที่ก็สวยแบบกรรมการแต่เวลาทำสวนก็สวยแบบเกษตรกร ตอนนี้ก็คือมีความสุขกับการปลูกผัก ปลอดสารพิษนะคะแล้วก็ได้แบ่งปันได้กินเองแล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่แบบว่าเฮ้ยคนวัยเราหรือว่าเด็กๆที่แบบ มันสามารถทำได้ในพื้นที่เฉพาะไม่จำเป็นต้องเยอะแยะมากมายอะไรก็ได้ตอนนี้กลายเป็นว่าก็มีรายได้จากตรงนี้ด้วยแล้วก็มีแต่สุดท้ายคือมีความสุขที่สุดจ้ะลูกมีความสุขที่สุดจ้ะไอ้ที่
อืม
คุยก็ได้ที่ผ่านมานิดนึงอะที่โพสต์อันนั้นน่ะก็คือมันรู้สึกแบบอะไรของมึงแค่นั้นเองแค่ว่า
อืมแต่ปกติแม่ไม่เคยเป็นคนอย่างนี้
อ้าว มันก็มีมั่งอ่ะ
เออ
มีนิดนึง
มัน
คือแค่งง
อ่า
แม่ก็แค่งงว่าอ้าว
อยู่ๆมา
ตอนนั้นไม่ห่วงอะไรเลยแต่ตอนนี้จะมาเอาของแค่นั้นเองไม่ได้อะไร
แล้วแฟนคลับแม่ไม่ตกใจเหรอครับผมเพราะว่าปกติแม่ไม่เคย เอาอะไรที่ toxic ลงไปในพื้นที่ส่วนตัวของเรา
ก็ แม่ก็คิดว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบโอเคมันบอกไม่ถูกแต่แค่แบบว่างงว่าอะไรของมึงแค่นั้นแหละ
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยลงก็โพสต์ไปแต่วันนี้แม่จะขอพูดว่าแม่จะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าแม่รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่กูเอาไปให้คนอื่นอ่ะกูมาทำอะไรได้อีกตั้งเยอะนะ
อืม
โอ้กูมาถ่ายคลิปของกูนู่นนี่